Hi BY ตด เฮ้ย เฮ้ย work เว้ย อ่ะ อันนี้นะ เราอยู่ในรถ BYD นะทุกคน ปกติเราต้องพูดคำว่า Hi จุดๆๆแล้วก็ BYD ใช่ไหม แต่คราวนี้เราจะมาลองคำสั่งเสียงใหม่ ลองดูนะ ผมไม่ได้กดปุ่มนะ เราจะพูดคำว่า BY ตด <laughs> เราจะพูดว่า BY ตดใช่ไหมซัน
ใช่
แล้วมาดูกันว่ามัน work ไหม Hi BY ตด เฮ้ย เฮ้ย work เว้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไง เอาขออีกทีนะ ขออีกที เดี๋ยวปิดก่อน
ขออภัย ลองช่วยพูดอีกครั้งได้ไหม
โอเคเดี๋ยวผมปิดนะลองดี ปิด โอเค ลองดูนะ ไม่ได้กดปุ่มนะทุกคน Hi BY ตด เฮ้ย มันเรียกได้ เฮ้ย
จัง
ลองคำใหม่ลองคำใหม่ Hi BY ตึ๊ด เฮ้ย ได้อยู่ เฮ้ย ทำไมได้อ่ะ
ระบบยังไม่สนับสนุนฟัง
เอาใหม่เอาใหม่นะ ปิดก่อน Hi
ดีไว้ตื้อ
Hi เฮ้ย ได้อยู่
ไปเฉยๆ
ทำไมได้อ่ะ
ฉันกระซิบแค่นี้เองเนี่ยนะ
เออ Hi BY ตึ๊ด ได้อยู่
ให้พี่ตื้อ
เอาใหม่นะ Hi B ตึ๊ดตึ๊ด Hi B ตึ๊ดตึ๊ด ไม่ได้ อะไรนะ
ให้มีไว้เน็ตนี้
เออ Hi BY เน็ต
หรือ
ไม่ได้ต้องเออไม่ได้ไม่ได้ Hi BY ตัด
อีกครั้งได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมได้วะ เราได้อีกทีนะ Hi BY ตัด ขออีกที Hi BY ตัดตัด เฮ้ยได้อยู่
อีกครั้งได้ไหม
เฮ้ยต้องสงสัยว่าต้องลงท้ายด้วยต่อเต่า ต่อเต่าเลยเดี๋ยวลองเอาตัวใหม่เลยเอาลอง
ให้บีไว้ต่อไหม
Hi BY ต่อ เฮ้ยได้อยู่
ว้าวว่าแล้วเชียว
เออมันเป็นต่อเต่ามันได้ไง
ให้บีไว้เต่าไหม
Hi BY เต่า เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเค
ขออภัย
มีอะไรอีก
ให้บีไว้จูส
Hi BY ตูส เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ลูกก็หัวเราะเวอร์เกิน
ตลกจัง
ระบบยังไม่สนับสนุนฟัง
เอาใหม่นะปิดกันนะเนี่ยเราใหม่ เอาคำว่าอะไรดี
ให้บีไว้ฟัน
เฮ้ยได้อยู่นี่ไง
อภัยอีกครั้งได้
เรื่องลองพูดสิสลอง
ให้บีไว้ฟัน
Hi BY fun เฮ้ย ได้อยู่ ทำไมตัว F ก็ได้อ่ะ Hi BY fuck เฮ้ย เฮ้ย ได้เฉย อะไรวะ แต่ว่าแสดงว่าต้องมี BY สองคำมีสามคำถึงจะได้ Hi BY ก๊อก เฮ้ย ได้อยู่
ให้มีไว้ที่จอดรถ
ค่ะ Hi BY ที่จอดรถ เอ้ย ได้อยู่
ให้มี
ใครที่ไปลองคำสั่งใหม่ๆ แล้วถ้ามันโคตรฮานะครับ อย่าลืมบอกกันด้วยนะ ว่ามีคำสั่งอะไรแปลกๆอีก วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ